ยังอยู่ความแดงฉานนี่เหมือนเดิมเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวนะ para Sprunki เดี๋ยว <laughs> อัปเดต15 part 1เดี๋ยวโอ้โห หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตมานานเจ้า para Sprunki โอ้นี่มันเกิดอะไรขึ้นคนเล่นอยู่ 570,000 oh my god โอ้โหตอนแรกนะครับท่านผู้ชมนี่ตัวใหม่ๆมาเพียบเลย Easter egg มาอีกเพียบแน่ๆ <laughs> โอเคเข้าไปก่อนคือตอนแรกเนี่ยที่ท่านผู้ชมที่เราจะเข้ามาดูกันนะครับคือผมเนี่ยจะให้เข้ามาดูตัวรับนะครับที่เราได้ทำการปลดล็อกไปครั้งก่อนนะครับเจ้า Sprunki นั่นเองนะฮะคือผมก็ยังไม่ได้รีวิวให้ดูกันใช่ไหมท่านผู้ชมคือผมก็ลืมไปเลย <laughs> นั่นแหละท่านผู้ชมแล้วผมคิดว่าSprunki เนี่ยมันเขาเรียกว่าทำคลิปมาเยอะแล้วกลัวท่านผู้ชมเบื่อแต่ว่าก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องมาดูกันก่อนนะครับแต่ว่าท่านผู้ชมเข้ามาปุ๊บอัปเดตใหม่มาแล้วแป๊บหนึ่งนะ35 Easter egg ใหม่โอ้โหน่าจะมืด <laughs> เดี๋ยว โอ้ Easter egg เยอะเลยครับอ๋อเดี๋ยวค่อยว่ากัน <laughs> ซึ่งวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูตัวจาก Easter egg ทั้งหมดก่อนนะครับจากคลิปที่แล้วนะฮะว่าตัวแต่ละตัวเนี่ยมีเพลงยังไงแล้วก็รวมกันแล้วนี่เป็นยังไงบ้างแล้วก็ด้าน dark เนี่ยเขาจะมีความน่ากลัวแค่ไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูแค่นี้ก่อนส่วนเจ้า Easter egg ที่เพิ่มมาใหม่ล่าสุดอีก15อัน <laughs> เดี๋ยวค่อยไปหานอกรอบไอ้นี่นายตายอีกนานนะท่านผู้ชมเพราะว่า มันเพิ่งอัปเดตมา19ชั่วโมงใช่ไหมเมื่อกี้โอ้โหเดี๋ยวนะมีตัวอะไรเปลี่ยนไหม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราค่อยดูกันนะครับว่า เจ้าตัวใหม่ทั้งหมดนะครับที่มาเป็นเขาเรียกว่า special อีก10ตัวแล้วก็ถ้ารวมกับ เพจ2ด้วยก็ประมาณ20ตัวนะครับ20เพลง20ร่างนะฮะทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ โอ้เดี๋ยวเกือบใส่ <laughs> โทษทีกดใส่เพิ่มมาหน่อย ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะ ปั่นแจมเรามาดูเจ้า Easter egg ครั้งก่อนตัวแรกนะฮะเป็นเจ้าเข็มนาฬิกานะครับตัวนี้เนี่ยกว่าจะได้เข้ามาเนี่ยมาจาก Easter egg อะไรนะ อ๋อ จำไม่ได้ <laughs> แต่รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ปลดล็อกจากอะไรเอ่ย เพราะว่าครั้งก่อนเนี่ย ผมเนี่ยได้ทำการทำเจ้า Easter egg ไปทั้งหมด20อันเลยนะฮะจำไม่ได้ครับเยอะจริงๆส่วนตัวนี้คือเจ้าตัวเกรใช่ไหม เจ้าเกรร่าง Easter egg ครับท่านผู้ชม เอ้าเกรตัวเล็ก <laughs> What? โอ้แต่ว่าก็เข้ากันอยู่นะฮะ นี่ เป็นเมโลดี้ที่เรียกได้ว่า เป็นเมโลดี้ที่เรียกได้ว่ามันแบบว่าเหมือนเป็น pattern ซ้ำอะฮะไม่มีอะไรเขาเรียกว่าไม่มีอะไรเปลี่ยนนี่คือ Void ครับตัวพิกเซลนั่นเอง What <laughs> ตัวนี้สู้กับเจ้าถวันโกได้นะ แบบเขย่าเช็คอะ นี่ไง <laughs> ใช่เลย ตัวเดียวกันเป๊ะเลยครับสองตัวนี้ แต่แค่ตัวนี้เป็นวอยนะครับ แต่ว่ายังเหลือ7ตัวท่านผู้ชมอีกนิดนึงนะผมลืมไปร้าน Bew PaKorn นะครับร้าน Roblox ชื่อดังนะครับ item ต่างๆใน Roblox ดังๆเนี่ยมีหมดเลยนะฮะลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเค <laughs> รีบรีบรีบสุดแล้วนะครับไปเราไปดูต่อโอ้ เจ้าพิงเหรอ เฮ้ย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  ไปออกไปเลย <laughs> แกได้อยู่กันได้นะกับเจ้ากรีดการ์ดเนี่ย ชอบทำให้ตกใจโธ่ เฮ้ยเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ เนี่ยออกไปทั้งคู่เลยแล้วมันจะเข้าคนอื่นได้ยังไงเนี่ยแป๊บหนึ่ง ถ้าสมมติเราเอาตัว Easter egg ทั้งหมดนะครับมารวมกัน4ตัว เจ้าพิง มันจะเข้าคนอื่นไหม โอ้ตาถลนครับท่านผู้ชม ไม่เข้าเลยอ่ะ <laughs> ออกไปเลยดีกว่าโอ้โหตอนออกไปนะเหมือนผีเลยท่านผู้ชมดูหายไปแบบเฟดหายไปครับ <laughs> น่ากลัวมากๆตัวนี้คือเจ้าแบงค์นะครับที่เราได้ทำการตามเขากลับมานะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว parasite เนี่ยคือเจ้าแบงค์เนี่ยไม่มีนะครับมีแค่เพียงอีเตอร์เขาเรียกว่ามีแค่เพียงแบบปรสิตนะครับเจ้าแบงค์ร่างนี้
Black. Have a nice day.
สวัสดีฉันแบ็คเอง
Black.
สวัสดีเฮาถวย ใช่นั่นคือฉันเอง
Have a nice day.
ขอ ให้มีวันที่ดี
Black.
ออกไปเลย <laughs> เราอย่าเพิ่งปฏิเสธเขาจากภายนอกท่านผู้ชมเราอาจจะต้องดูรวมเพลงกันนะครับเพราะว่าเขาเป็นเนื้อเพลงนะฮะ อาจจะเพราะอย่างที่แบบทุกคนอาจจะ คิดไม่ถึงนะครับไปเลยครับ
Black.
ออกไปเลยอ่ะเรามาดูฝั่งด้านขวาบ้างนะครับตัวแรกคือตัวไรนะครับก็คือการปิดเปิดไฟนะฮะให้ตรงจังหวะจะเป็นยังไงครับ อู้ อู้ อ่ะ นี่มันต้องแบบนี้ <laughs> คอยคุ้มกับการทำ Easter egg หน่อย จังหวะเริ่มมา ย้ายหน่อย ไป เรามีจังหวะตัวนี้คือดิสโก้ร้องเพลงแน่นอน โอ้โห ฮู้ ฮู้ <laughs> มันต้องแบบนี้ เราใจหน่อย ฮู้ เอาละฮะบรรยากาศกำลังกลับมาดีเราเติมตัวนี้เข้าไปเลย
Black.
บรรยากาศเสียหมดตัวต่อไปคือเจ้าตัวที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าตัวสีฟ้าใบไม้โอ้ วัด <laughs> ตัวด้านซ้ายเนี่ยอะไรนี่ ไม่เข้าเลยเจ้าเป็ดน้อย <laughs> ตัวต่อไปคือตัวต้องห้าม โอ้เจ้าแบ็กอะไรใช่ไหมเหมือนเจ้าแบ็กเลยครับ โอ้โหคนละโยชน์กับเพลงกำลังมันอยู่เลยครับสามตัวนี้ <laughs> และตัวสุดท้ายท่านผู้ชมตัวนี้น่ากลัวมากนะคือเราต้องโอ้ เอาไปก่อน คือตัวนี้เราต้องรอ16นาทีนะครับถึงจะได้เข้ามานะครับแล้วเราต้องจ้องหน้าเขาอยู่ตลอดนะฮะน่ากลัวมาก นี่ครับ เพลง เฮ้ย ทำไมเพลงมันเหมือนเพลงกล่อมเด็กและแบบมันน่ากลัวมากเลยนะ <laughs> ตัวนี้ เหมือนเพลงกล่อมเด็ก แล้วแบบ มันต้องมีอะไรชั่วร้ายแน่ๆใส่เข้าไปครับ นี่ก็ผมขอไม่ใส่เจ้าตัวนี้ได้ไหม ผมขอใส่เจ้าวอยแล้วกัน ไปเรารวมกันหน่อยนะครับ โอ้โหท่านผู้ชมด้านซ้ายเนี่ยมันอยู่3ตัวนะอันนี้ก็น่ากลัวเหลือเกินอันนี้ก็แป๊ะแป๊ะเสียงดังอันนี้ก็ร้องคนเดียวออกไปให้หมดเลย <laughs> เฮ้ยแต่ว่าแอบเพาะนะครับเจ้าตัวนี้ถึงแม้ว่าเขาจะน่ากลัวเห็นไหมคือเหมือนมันเป็นกีตาร์ที่แบบกีตาร์สมัยก่อนแล้วแบบ มันเป็นกีตาร์โปร่งที่แบบน่ากลัวท่านผู้ชมนะครับ หลอกเด็กไหมนะแกโอ้ยยิ่งพูดก็ยิ่งน่ากลัว เราไปดูด้าน dark กันดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับเจ้าตัวทั้งหมด10ตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ <laughs> อัปเดตใหม่เข้ามาท่านผู้ชม โอ้เมื่อกี้ตกใจจริงโอ้ได้ถูกตาสายบนโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มันมีทั้งหมด28อันนะท่านผู้ชมถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเมื่อกี้โอ้ <laughs> มีเนื้อเรื่องให้อีกเยอะครับไอ้นี่คือด้าน dark หมดนะครับมีเนื้อเรื่องให้ตามอีกเยอะนะครับปรสิต <laughs> เล่นกันอีกยาวแน่นอนโอ้โห มีกระดาษฉีกขาดนี่มีเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับให้อ่านไม่ครับยังเหมือนเดิมนะฮะเนื้อเรื่องยังเหมือนเดิมอันนี้ให้เราใส่รหัสอันนี้ก็ยังไม่รู้อะไรเพิ่มเติมนะครับอ่ะตรงนี้น่าจะมี spoil เพิ่มเห็นไหมท่านผู้ชมนี่จริงด้วยนะครับโอ้ตัวอะไรเนี่ย <laughs> มี spoil เพิ่มแน่นอนนะฮะนี่ back come back ก็คือให้เราอันนี้ไปใส่แต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับสำหรับ Easter egg เนาะโอเคน่าจะไม่มีอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูต่อครับตัวแรก โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ <laughs> มันไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลยครับข้างบนเนี่ย เหมือนเป็นเจ้านาฬิกาเหมือนเดิมเจ้าเกร Little Grey เจ้าเกรตัวน้อยทำไมปากกว้างอย่างนี้ใครทำร้ายเจ้าเกร โอ้เหมือนเจ้าพูโพในร่างของ phase 5 phase 6เฮ้ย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 จะอ้วกอะพี่ ไปอ้วกก่อนไป ลองรวมกันหน่อยครับ โอ้โหเจ้าตัวพิงตัวนี้น่ากลัวมาก <laughs> เจ้าพิกเซลก่อนพิกเซลนี่เหมือนเดิมนะครับ ไหนขอฟังหน่อยสิ โอ้โห โอ้โหเหมือนด้าน dark ของ เหมือนเจ้าตัวอะไรนะแป๊บนึงนะคุณมาก เอาเป็นว่าเหมือนเจ้าด้าน dark ของตัวไหนสักตัวหนึ่งนะครับปกติแต่ว่าเสียงแตกนะครับ เราใส่เจ้าตัวนี้ครับขนาดแบบ ว่า ในด้านสดใสเนี่ยยังน่ากลัวแล้วด้านนี้เป็นโอ้ my god โดนปรสิตเข้าไปเพิ่มเติม ใครเป็นผีกระสือเฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้ย โอ้ น่ากลัวมาก คือเจ้าโบเนี่ยดูน่ารักน่าสีชมพู อุ้ยนี่ไอ้นี่เกินไปท่านผู้ชม โอ้ยโอ้ย <laughs> น่ากลัวน่ากลัวออกเลยเจ้าแบ็คครับที่กลับมา โอ้ ท่านผู้ชมดูเจ้าแบ็ค โอ้ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้าแบ็คใจเย็นสิ โอ้ คุณภาพดีมากท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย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  โอ้โห mod นี้ทำมาดีเกินท่านผู้ชม ไปเลยออกไปเลยโอ้โหยังสั่นอยู่เลยตัวไฟพังไปแล้วครับ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ one two three let's go ยังมันเหมือนเดิมตัวต่อไปนะครับเป็นตัวที่เรียกได้ว่าเป็นตัวดีเจเมื่อกี้นะฮะที่เรียกได้ว่ามันที่สุดในเฟสแรก โอ้ <laughs> เรียกได้ว่าดูดม้ามาหรือเปล่าพี่ เคิมเลยยาวเลยรอบนี้เจ้าเป็ดน้อยเมื่อกี้สุดน่ารักจะเป็นยังไง โอ้ท่านผู้ชมไอ้นี่คือตัวต้องห้าม มาตัวต้องห้ามเจ้าแบ็ค อ๋อ และอย่าลืมนะครับตัวหลอกเด็กที่ผมบอกว่าน่ากลัวมากๆท่านผู้ชม <laughs> มาครับตัวสุดท้ายพร้อมกันหรือยัง เจ้าแบ็คขอบคุณมากที่อยู่ด้วยกัน มาผมขออนุญาตใส่จังหวะกับไอ้นี้มาเพื่อกันความน่ากลัวนะครับไป ขออีกสักรอบทำใจก่อนทุกคนพร้อมนะ one two three let's go โอ้ เนี่ยหลอกเด็กจริงด้วยโอ้ผมกดผิดเอาออก one two three ฟังเสียงหน่อย โอ้ เนี่ยเป็นเพลงเด็กท่านผู้ชม เป็นเพลงหลอกเด็ก <laughs> โอ้ยน่ากลัวเฮ้ยแต่ว่าอันนี้น่ากลัวสุดนะเจ้าสีชมพูแป้นเนี่ย แล้วก็เจ้าแบ็คเนี่ย โอ้ย มาใส่กันตัวที่ผมชอบ แล้วก็เจ้าแบ็คตรงกลาง เจ้าตัวต้องห้ามและตัวนี้ครับ โอ้โห one two three อีกรอบหนึ่ง โอ้ <laughs> คอมผมจะพังไหมเนี่ย คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ Parasite เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมยกให้เป็นเขาเรียกว่า mod ที่ดีที่สุดแบบว่าข้าวมันไก่เลยนะครับ คือดีมากๆนะฮะดีแบบสุดๆรายละเอียดเขาเก็บครบนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะอยากให้ผมทำต่อหรือเปล่าเพราะว่าเขาเพิ่งมีอัปเดตมานะครับในรอบ1 เดือนนะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ทุกคนขอให้ทุกคนกินข้าวเย็นอร่อยนะฮะ See you ผม